เดี๋ยวตอนนี้ก่อน
พ่อ
ว่าไง
ขอตังค์หน่อย
ไม่มีตังค์
อืมพ่อไม่มีตังค์เลยเหรอในบัญชีพ่ออะ
ไม่มีเลย ในบัญชีเพิ่งโอนไปเมื่อกี้เหลืออยู่สามสิบเอ็ดบาทเอง
พ่อไม่มีตังค์ให้แม่เลยเหรอ
คราวก่อนก็รักโอนไปตลอดเลยมีเท่าไหร่อะ
เหรอ แล้วตอนนี้พ่อไม่มีให้แม่เลย
ไม่มี
ขอตังค์ก็ไม่มีให้เลย
มีสามสิบเอ็ดบาทเนี่ยโอนให้
ทั้งเนื้อทั้งตัวพ่ออ่ะ
ไม่มีเลย
แล้วพ่อเอาตังค์ที่ไหนไปให้เบดไอเด่นบางพัดสองหมื่น พ่อ
ไม่เอา เปลี่ยนเรื่องคุยดีฝ่าแม่
อืม พ่อต้องมีเงิน
เปลี่ยนเรื่องคุยไม่มีมีสามสิบเอ็ดบาทนี่หยิบเปิดให้ดูได้ แม่มีอะไรแม่ก็โอนไปหมดแล้ว
<laughs>
จริง ในกระเป๋ายี่สิบยังไม่มีเลย
<laughs>